ในการแก้ไขปัญหา เศรษฐกิจของแต่ละประเทศปรับตัวในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าลงไปในรายประเทศก็จะพบว่าในส่วนของเศรษฐกิจอเมริกา มันมีสัญญาณในแง่บวก มากกว่าในแง่ลบ ตามติดไม่ว่าในส่วนของ ตัว Producer Manufacturing Index นะเรื่องผลผลิตดัชนีเรื่องการผลิตต่างๆ แล้วก็เรื่องอัตราการว่างงานก็ลดลง แล้วถ้าจำได้ทางผมหรือพี่อู้เนี่ยได้เคยบอกพวกเราว่าเมื่อ มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีของอเมริกาเสร็จ ปัญหาเรื่องหน้าผาเรื่องการคลังน่าจะมีแนวโน้มในทิศทางที่ดีขึ้นในการแก้ไขปัญหา เพราะว่า ไม่ว่าภาคของพรรคเดโมแครตหรือรีพับลิกันเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าถ้ายังยืน กระต่ายขาเดียวทั้งสองฝากเนี่ย ผลกระทบเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจเขาแน่นอน ก็เริ่มมีกระแสข่าวมาแล้วว่าจะมีการประนีประนอมกันมากขึ้น มีการต่อรองกันมากขึ้น นะครับ แล้วก็จะต่อรองในทิศทางที่ดีขึ้น ทางบางพรรคก็บอกว่าไม่อยากจะ ให้เพิ่มภาษี ในส่วนของคนรวย เริ่มจะ เริ่มเห็นด้วยแล้วว่าอาจจะมีการเพิ่มภาษีคนรวย อาจจะมีการปรับ เกี่ยวกับระบบ Social Security นะครับ เรื่องประกันสุขภาพ เรื่องประกันสังคมต่างๆในอเมริกานะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวกที่คิดว่า เศรษฐกิจอเมริกาในปีหน้าถึงพัฒนาการถึงปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามีตัวเลขในเชิงบวกมากกว่าตัวเลขในเชิงลบ